ครับผมยังไม่
ยายเป็นอะไรครับตอนนี้ยายเป็นอะไร เข้าไปถามหน่อยได้สักคนหนึ่งนะ ยายเข้าไปถามหน่อย เข้าไปถามหน่อยสักคนหนึ่งเร็ว เข้าไปถามหน่อยว่าเป็นอะไร
ตาหรือยายตาหรือยาย
โทษเด้อ โทษเด้อ
โอ้ตา
ตาเซตาเซมาเอง สาธุครับตาตาเซมาเองโอ้เมา อืมตาเซมาเองครับคุณผู้ชม
ตาตาอ่อนเนาะคนเจ้าอยู่กับบ้านที่เขาอ้อยจ้า
โอ้ อืมตาเซมาเองครับคุณผู้ชมเดินมาปุ๊บมาเข้าเลยนะครับ สาธุ
ตาดีใจเนาะตา
ดีใจเนาะ
โอ้คนเจ้าบ้านกับบ้านที่อ้อยตา
ได้ขับรถมาเลย
ตาเออไอ้โชว์เรียกคนเจ้าเด้อตา
ตาเซมาเองครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ
โอ้ตา
เป็นไงหนาว
ดีใจมากๆเลยตา
อยากได้ผ้าห่ม
ดีใจมาก โอ้
โดนฝนโอ้ยเดี๋ยวหามาให้ครับผ้าห่ม
ก็มาทุบ
โอ้เขามาทุบศาลแล้วก็วิ่งหนี
วิ่งหนี
โอ้วิ่งไปอยู่ไหนครับ วิ่งไปอยู่ตามขอนไม้ โอ
ตาแกไป้อยู่ต้นกล้วยตาบอกอย่างนั้นเอง
โอ้
อืม
ตาวิ่งไปอยู่ตามขอนไม้
พัฒนา พรุ่งนี้
ขอลาวพัฒนาพรุ่งนี้
พัฒนาพรุ่งนี้
ตาให้หน่อยครับ เอากลับมาได้เลยครับ ฮะ ขอกระดาษให้เพิ่นหน่อยไหมหรือยังไง กระดาษปากกาหน่อยไหม <laughs> ขอนั่งก่อนครับ ไม่นั่งอ๋อไม่นั่งเก้าอี้ ตาไม่นั่งเก้าอี้นะครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ
ไม่มีอันใหญ่
ขออันนี้ขอลาวพัฒนาใช่ไหม อ๋อ ขอด้วยเด้อตา ขอลาวพัฒนาให้กับ เอฟ ซี ผมหน่อย
ตา
สองตัวล่างค่ะ
เจ้าที่สุวรรณกุ้งคุยมาเถอะตา
อยากกินอะไรครับ
กิโลตาพูดเบา
ฮะ อยู่ในหลักกิโล
ๆ
สิบแปดโอ้ไม่เขียนบอกว่าสิบแปดสาธุสาธุซื้อเอาสิบแปด ไหนตรงสิบแปดโอ้ตรงฝั่งนู้น ในหลักกิโลสิบแปด
สามตัว
สามตัวไม่ให้
ไม่ให้สองตัวก็พอ
ให้สองตัว
ตัวพอตา
สาธุสาธุสาธุ
ตาออดจะนับหนอมือจับ
สาธุสาธุเด้อ
ตาโอ้ยช่วยลูกจับเด้อตา
โอ้ ตาพูดภาษาเขมร สื่อภาษาเขมรบ่
จ้าจ้า
โอ้
ตาภาษาเขมรตา โอ้
กุยก็ได้
ให้กับฟัน
อ๋อ
โอ้เออด้วย
ตาแม่ เดินตาเดินตา
โอ้
ยายแม่ตาเด้งยายหนู
สาธุสาธุ
ตาเด้งยายแม่
แน่
ตา
เลขแปดน้องเลขสามเลขมือถึงเนี้ยเตตา
อืม อืม
โอ้ไปแม่เนอะเลขแปดเลยบอก
โอ
แปดเลยสิบ้แปดใช่ไหมครับหนึ่งแปด
แปดเลยบอก
เป็ด
แปด
อ๋อหนึ่งแปดสาธุตา
ลาวพัฒนาพุง
ลาวพัฒนาพรุ่งนี้
ตาเมื่อวานออก
อ๋อ ให้หนึ่งแปด
รัฐบาลไทยด้วยไหม
ถ้าไทยด้วยนะครับ
หกศูนย์
ไทยให้
ไทยให้
รัฐบาล
แล้ว
ไหมครับ
ไทยให้ไหมคะ
หกศูนย์
ไทยตาให้แล้ว ตาให้แล้ว
แล้ว
ตาให้ตัวไหนไทย
ไทยไม่ใช่หนึ่งแปด
ฮะ
มาจากบ้านไหน
หกแปด
มาจากโคราช
หกศูนย์หกศูนย์
ไทยไทยเคยมาหรือยัง
ไม่
ไทยหกศูนย์ลาวพัฒนาหนึ่งแปดเขียนให้ผมหน่อยเขียนให้หน่อย
ไม่เคย ก็แม่แกดูเนี่ยแม่แกดูเนี่ย
เขียนสวย ใครเขียนสวยเขียนให้
เขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อย
เออแกก็เลยอธิษฐานว่า ให้
สาธุสาธุ
ถูกหวยเดี๋ยวแกน่ะจะมาไหว้จะซื้อหัวหมูซื้อเสื้อผ้าน่ะมาให้
ตาก็
ตาไม่
ตาไม่
เมื่อวาน
เขียน
เขียนแม่ตาก็ดิ่ง
ไม่เขียนเสื้อผ้า
สิบแปด
เต้เต้
ไม่แน่ดอก
ลาวพัฒนา
จะพูดแล้วไงก็ถูกหลักถูกผลนั่นแหละ
ลาวลาว ลาว เลขลาวที่เลขรองอ่า
อืม
จ้า
ลูกตา
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดบอกเลขลาวบอกเลขไทยวันที่
ครับ เลขไทยวันที่สิบหก
หกแล้วเลขเหรอ
ศูนย์
ก็ไม่ ก็ไม่คิดว่า
หกโอ้หกศูนย์หกศูนย์สาม
จะลง จะ แม่แกมาดีๆนี่เด็ก
สาธุเฮ้หกศูนย์เฉยๆบ่
โอ้มานี่มานี่
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรนะหก หกหกหกเดี๋ยวดูมือก่อนศูนย์
ศูนย์
หกศูนย์เฉยๆเฮ้
แล้วทำอย่างนี้ใครบอกว่าสาม
สามไม่มี ฮะ
หกศูนย์
หกศูนย์เฉยๆสามไม่มี
อ๋อหกศูนย์เฉยๆไม่มีสามตัว
หก หก
เออเมียนสาม
อ๋อหกศูนย์อ๋อหกศูนย์
นี่นี่ตัวนี้
หกศูนย์ ไม่มีสาม
จ้ะไม่มี
ไม่มีสามเมียนสามตาโอยตาปีจู
ฮะ ไหนๆเข้ามาใกล้ๆผมหน่อย
เออตา
นี่นี่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับหกศูนย์ เลขไทยเลขไทย
รัฐบาลเนาะ
เออรัฐบาลไทยแล้วก็ยาวพัฒนา
ใช่ดูช่องยูทูบ
สิบหกทับเจ็ดไหม
โอ้
งวดหน้านี่
งวดหน้าครับ
ถ้าถ้าถูกจะพาล่างมาอีก
สิบหกทับเจ็ดเนาะ
หกหก
ปูตาเซ
อืม
ถ้าถ้าถูกหกศูนย์เบอร์ไทยจะพาล่างมาอีกค่ะ
ครับ อืม ปากกาไม่ค่อยชัด
ใช่ปากกาไม่ค่อยชัด
โอ้ยหาที่ไหนนอกปากกาชัดๆเอง
เอาให้ถ่ายชัดๆ
เอ้ย
เออ หกศูนย์
ตา
อ๋อครับ
สิบสองนี่ไม่ใช่
อ๋อหกศูนย์เห็นครับเห็นเห็นเห็น
โอ้วันที่สิบสองนี่ไม่มีเลข
ตาบ้าน
เห็น
สวยบอก
เตียทำไมโอ้ยตา
อะไรนะครับ
ปากกา
บัตรทุกไว้โนตานั่นน่ะ บัตรกรรมบัตรเวรเฮ้ยเสน่ห์เม็ดเตี้ยไม่โน ตาอ่อน
อืม มาจากไหนนี่มาจากโคราชบ่
คนเจ้าโมเจริญนะ จ้า เออ
มาจากโคราช เดินทางมาจากโคราชนะครับ
เจ๊เจ๊ตึกตา
อยากกินอะไรครับอยากเคี้ยวหมาก
ตึกเพาะเด้ง
ฮะ
จะกินอะไรคะ
อยาก
ตึกเพาะ
กินข้าว
อ๋อกินข้าวนี่รีบ
หิวข้าว
หิว
หิว
มานี่อ้อยเต้านี่
ข้าว
ข้าว หิวข้าว
โยมมาให้มารีบนี่นี่โยมหอยรีบเต้า
หิวข้าว
ใช่หิวข้าว
มาจับมาเลยจับให้จับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ข้าวยายเอตาหิวข้าว
ยก
นี่นะครับ
ยกไปทางนู้น
โอ้ท่านสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน นี่พอดีเข้าอยู่เข้าอยู่
ข้าวเหนียว
เนี่ยปูปูปูเซเข้านี่ตอนนี้ปูเซเข้า
ปูเซเข้าอยู่
เข้าล่าง
ปูเซเข้าล่าง
นะครับ
ปูเซเข้าล่าง
หิวข้าวปู่ตอนนี้ปู่หิวข้าว
โอ้ปูเซเข้าปูหิวข้าว
ยังไม่ได้ไหว้เลยปูเข้า
ยังไม่ได้ให้ปู่เข้าก่อน
ยังไม่ได้ไหว้
มามาจากโคราช
มาจากโคราช
โอ้มาจากโคราช
ร้อยเอ็ดโคราช
โอ้มาจากโคราชครับยังไม่ได้ไหว้เลยเอาของมาเส้นไหว้
ครับ
อ๋อครับ
ปูเขียนเลขให้ยัง
เขียนแล้วให้แล้วครับนี่
โอ้
นี่นี่
ครับ ปูเขียนเลขให้แล้วโอ้
นี่นะครับ
เขียนเลขให้ ดูเลขเลยนะครับ
โอ้ยขนลุก เพียง
ลุกเลยนะครับ
ขนลุกขนลุก ขนลุก อยากสูบยา โอ้ย โทษเด้อ นี่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมเด้อเมื่อกี้นะครับ ปู่ให้โอ้ยโทษโทษโทษเด้อ นี่นะครับคุณผู้ชมปู่ให้หนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดแล้วก็ เขียนชูมือให้ก็คือเลขศูนย์หกนะครับ เอฟ ซี เลยเลขศูนย์หกนะครับ อ่ะตอนนี้ปู่ ปู่เข้าล่างอยู่ปู่หิวข้าวหาข้าวให้กินหน่อย มาช่วยกันหาหน่อยเด้อ อยากสูบบุหรี่ จุดจุดให้มวนหนึ่งก่อน
จุดบุหรี่ให้ตาก่อน
เอาเอานั่งเออเอาเก้าอี้มานั่งไหม ไม่นั่งเนาะไม่ผมไม่นั่งเก้าอี้
ชอบนั่ง
อ๋อผมชอบนั่งยองๆชอบนั่งยองๆไม่ชอบนั่งเก้าอี้
จัด
เอาปูสูบบุหรี่ก่อนปูอะไรครับ
ตาจองจั่ว
โอ้ปูอยากสูบบุหรี่
สูบบุหรี่
ครับสูบแล้ว ยาวเลยนะครับ จะจุดบุหรี่ให้ปูหน่อยจุดบุหรี่ให้ตาหน่อยครับ เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ม้วนใหม่ๆม้วนไม่ถูกใจเลยอาจารย์ยา ม้วนใหญ่ๆหน่อยสิ <laughs> ม้วนใหญ่ๆหน่อย เอาเอาสองอันเลยไหมสองอันทับใส่กันไหมอาจารย์ยา ม้วนใหม่ก่อน เอาใบตองใช่ไหม ปู่ว่าอยากได้ม้วนใหม่ อยากได้ใบตองเอาตัวนี้ได้ไหมนี่เอาฝั่งนี้ได้ไหมไปจุดนี่ อ่ะยืมก่อนอ่ะ อ่ะยืมหน่อยอ่ะ ยืมจุดหน่อยชูใบตองใบจากเออ
นี่ทางโบราณแท้
ของโบราณแท้ๆเลยเนี่ยอ่ะ
เลย
ใช่ ยายช่วยคุยกับเพื่อนหน่อยเด้อยายเด้อ อยากการแบบใดแต่ตาแต่ตาฟังเขมรออกนะ
แต่ตาเขียนให้แล้วมันบอกเมื่อกี้
เขียนให้แล้วครับ
ให้ให้ตัวใดแน่อ้าย
พูนพูน
ให้ตัวใดแน่
หนึ่งหนึ่งแปดกับหก หนึ่งแปดกับหกศูนย์
หนึ่งแปดกับหกศูนย์
ครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอสามตัว
อืมสามตัว
หนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ หก
หก
ไม่ใช่
ศูนย์หกบน
ศูนย์หกบนศูนย์หกบน อืมถูกแล้ว ศูนย์หกบน จำแม่นๆเด้อทั้งคุณ ศูนย์หกบน ศูนย์หกเกียงแผงหรือเปล่าทั้งคุณ จ้องไว้ให้ในเด้อ
ท่านผู้ชม
ว่า
เพราะข้าวหาหน้าที่สะเบิดเลย
ว่า
เอาเอาที่เขียนไว้ในกระดาษมา
สองตัวเนาะเหลือสามตัวเด้อนี่ สี่เด้อ
ชอบทั้งหมดเลยดอกทั้งหมดเลยผ้าขาวม้าก็สวย